ครับพี่น้องผมพี่น้องบ้านอยู่งามนะครับพี่น้องครับนำทีมโดยพญชัยมงคลนะครับพี่น้องครับ ชินามนนะครับพี่น้องครับเป็นพ่อบ้านพ่อเมืองนะครับพี่น้องครับผู้หลักผู้ใหญ่ประจำบ้านอยู่งามนะครับพี่น้องผม พร้อมด้วยพยาบาลสุวรรณ ศรีแพงมนนะครับพี่น้องครับเป็นพยาบาลหมู่สามบ้านอยู่งามนะครับพี่น้องครับกับพาพี่น้อง มาทำกิจกรรมนะครับพี่น้องครับผมสงน้ำผู้เฒ่านะครับนำทางนะครับพี่น้องครับเห็นผู้เฒ่านำทางก็สงน้ำนะครับพี่น้องผมแล้วก็ไปสงน้ำหลวงปู่บุญธรรมนะครับพี่น้องครับ อาตมาจะเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งกันนะครับพี่น้องครับผมไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องผมเจริญพร
ลามกตกกับพระเอกกูนะเนี่ย เออจ้าโอเคจ้า
เดี๋ยวนะ ครับพี่น้องผมหลังจากเขาได้สรงน้ำหลวงปู่บุญธรรมนะครับพี่น้องครับรับศีลรับพรแล้วนะครับพี่น้องผม ขบวนก็เริ่มเคลื่อนย้ายนะครับพี่น้องครับผม ผ่านหน้าบ้านหัวนากุนะครับพี่น้องครับ เจกุ้งนะครับพี่น้องครับผมร้านขายของชำร้านขายของเบตเตอร์ร้านใหญ่อยู่ซ้ายมือนะครับพี่น้องครับผม หัวหน้ากุหัวหน้าป้องกันนะครับพี่น้องครับผมตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับผมกับขบวนก็ได้ผ่านหน้าบ้านเพิ่นนะครับพี่น้องครับหน้าร้านเพิ่นนะครับพี่น้องครับผมเพิ่นก็ได้ขายของชำนะครับท่านใดสนใจ จะซื้อของนะครับพี่น้องครับของเบ็ดเตล็ดนะครับพี่น้องครับผมจะเป็นเครื่องดื่มนะครับพี่น้องผมต่างๆก็เชิญเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับพี่น้องครับผมหน้าวัดแคนนามนนะครับพี่น้องครับตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับผมหัวหน้ากูนะครับพี่น้องครับหัวหน้าป้องกันตำบลโคกสมบูรณ์บ้านเฮานะครับพี่น้องครับก็เป็นลูกหลานบ้านเฮาอีกท่านหนึ่งนะครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องผม อ่าบ้านนามนนะครับพี่น้องบ้านนามนนะครับพี่น้องครับเพิ่นอ่าก็ได้ ฮู้ว่าขบวนพี่น้องบ้านงิ้วงามนะครับพี่น้องครับเดินทางผ่านหน้าบ้านมาครับพี่น้องครับผมพี่น้องก็ได้เอาน้ำนะครับพี่น้องครับ บริการน้ำนะครับพี่น้องครับผมให้พี่น้องบ้านงิ้วงามได้รดนะครับพี่น้องครับพี่น้องบ้านงิ้วงามผ่านไปนะครับพี่น้องผมเห็นผู้เฒ่านะครับผมเห็นผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ ไปสรงน้ำนะครับพี่น้องครับรับศีลรับพรสรงน้ำรับพรนำผู้ใหญ่นะครับพี่น้องครับผมก็เป็นภาพบรรยากาศอ่าประเพณีอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้องครับผมก็ สาวสวยสาวสวยเล่นน้ำสงกรานต์นะครับพี่น้องครับ ขบวนก็ได้ผ่านหน้าบ้านเจลวดนะครับพี่น้องครับผม ก็เป็นร้านขายของชำอีกร้านหนึ่งนะครับพี่น้องครับผมท่านใดสนใจจะซื้อหาของใช้นะครับพี่น้องครับของใช้ของสอย ต่างๆมีมากมายหลายอย่างนะครับพี่น้องครับผมก็ เชิญอ่าเชิญเลือกซื้อจับจ่ายใช้สอยบริการใช้บริการได้เลยนะครับพี่น้องครับผมร้านเจลวดหมู่หนึ่งนะครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องผมขบวนก็เริ่มกลับเข้ามาบ้านงิ้วงามนะครับพี่น้องครับผมก็ได้ผ่านร้านเจริมเจยุยนะครับพี่น้องครับผมร้านอาหารตามสั่งนะครับพี่น้องครับมีให้เลือกมากมายหลายอย่างนะครับพี่น้องครับผมก๋วยเตี๋ยวก็มีตำบักหุ่งแซ่บก็มีนะครับพี่น้องครับ กับข้าวอาหารตามสั่งก็เชิญแวะชิมแวะอุดหนุนได้นะครับพี่น้องครับผมดูสี่แยกทางอ่าบ้านงิ้วงามนะครับพี่น้องครับ ถัดมาจากหน่อยนะครับพี่น้องครับผมก็เป็น ร้านของเสี่ยดาวนะครับพี่น้องครับผมเพิ่นจะเป็นร้านขายอาหารสดนะครับพี่น้องครับผมว่าจะเป็นไก่เป็นหมูเป็นเป็ดเป็นเนื้อนะครับพี่น้องครับผมผัก ล้างอ่างยานะครับพี่น้องครับผมของเบ็ดเตล็ดก็มีให้พี่น้องได้เลือกซื้อเลือกหานะครับพี่น้องครับผมก็เชิญเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับพี่น้องครับผมร้านเสี่ยดาวบ้านงิ้วงามนะครับพี่น้องครับ สำหรับอาจารย์นักดนตรีในมือนั้นนะครับพี่น้องครับผมกาขาดบ่ได้นะครับพี่น้องครับผมของยาวคณะขวัญใจงิ้วงามนะครับพี่น้องครับลูกหลานบ้านงิ้วงามนะครับพี่น้องครับผมทุกทุกคนนะครับพี่น้องครับว่าว่าจะเป็นมือเบสนะครับพี่น้องครับมือพิณมือกลองมือฉาบมือชิงนะครับพี่น้องครับ กลูกหลานบ้านงิ้วงาม เกือบจะทุกคนนะครับพี่น้องครับผมก ลูกหลานบ้านงิ้วงามเฮามีฝีมือนะครับพี่น้องครับกขอสนับสนุนนะครับพี่น้องผม ครับพี่น้องผมขบวนก็เริ่มผ่านหน้าโรงเรียนนามนวิทยาคารนะครับพี่น้องครับผมก็ ตรงร้านของอ่า เจ เจยังไงเจเกสรนะครับพี่น้องครับผมเจเกนะครับพี่น้องผมเป็นร้านขายของชำอีกร้านหนึ่งนะครับพี่น้องครับตรงหน้าโรงเรียนนะครับพี่น้องผมท่านใดสนใจก็ซื้อหาอุดหนุนก็เชิญได้นะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับขบวนก็เริ่มจะเลี้ยวเข้าวัดแล้วนะครับผมก็ผ่านร้านเจ๊เขียวนะครับพี่น้องครับผม อ่าร้านน้ำปั่นน้องไอรินนะครับพี่น้องครับผมฟาร์มไก่ชนของคุณจิรเดชทัศนามนนะครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจสายพันธุ์ไก่ชนนะครับพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์พม่าหรือสายพันธุ์ปลาก่อยนะครับพี่น้องครับผมก็เชิญเข้าไปติดต่อสอบถามนำคุณจิรเดชได้นะครับพี่น้องครับผมอยู่ที่บ้านงิ้วงามนะครับทางไปบ้านโนนเสียวนะครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องผมอีกจุดหนึ่งกับขบวนกับผ่านหน้าบ้าน คุณสุพันธ์เยาวเสริฐนะครับพี่น้องครับผมอดีตสบตบ้านงิ้วงามนะครับพี่น้องครับผม ท่านกับบริการรถนะครับพี่น้องครับผมท่านใดสนใจอยากจะเหมารถนะครับพี่น้องครับท่องเที่ยวทั่วไทยนะครับพี่น้องผมก็ติดต่อเพิ่นได้นะครับพี่น้องครับผมคุณสุพันธ์เยาวเสริฐนะครับพี่น้องครับ บ้านเพิ่นก็อยู่หน้าวัดงิ้วงามนะครับพี่น้องครับผมก็ ท่านใดสนใจจะเหมารถเหมาเรือนะครับพี่น้องครับผมก็ สนใจก็ติดต่อสอบถามนำเพิ่นได้นะครับพี่น้องผม จ้าอีแม่ อยู่ดีมีแฮงจ้าอีแม่อยู่ดีมีแฮงเด้อ ครับพี่น้องผมสุดท้ายนี้นะครับพี่น้องครับขอขอบคุณมากมายนะครับพี่น้องผมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับพี่น้องครับผมก็ขอให้ทุกทุกท่านนะครับพี่น้องครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับพี่น้องครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับพี่น้องผมรับโชคก่อนใหญ่นะครับพี่น้องครับ สุขสันต์วันสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับพี่น้องครับผมอายุวันโนสุขังพลัง เจริญพร